สัมภาษณ์นะพระทินวงศ์
อะไรนะ
ใช่ป่ะเล่นเรื่องพระทินวงศ์วะ
เป็นเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรนะ
เออ
เป็นจระเข้
ไม่หรอก เป็นก้อนหิน
เอาจริงดิพระเทพอะไรนะชัยเชษฐ์เหรอที่แขกเล่นอ่ะ
ธรรมดาไป
คงไม่ได้เป็นชัยเชษฐ์หรอกมั้ง
อ่า
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร
เอาแล้วตอนนั้นแสดงละคร
ฉันนี่ฉันอุตส่าห์โจหัวให้แฟนแฟนเพจเขาสงสัยว่าเนี่ยเนี่ยเขาแสดงละครมานะคะเนี่ยคุณ
เป็น
ต้องขึ้นรูปสมัยนู้นให้เขาให้คนดูเห็นด้วย
แขกอ่ะ มันไม่มีอะสิ
มีไหมมีไหม
ไม่มีหรอก
เขาไม่ให้ไง เขาไม่ให้อ่ะ
มันนานแล้วโอ้ยผมเป็นดาราตัวประกอบเขา
เฮ้ยแต่ได้ข่าวว่าหล่อสมัยนั้นน่ะ
เออเคยเห็นเอารูปให้ดูอ่ะอุ้ยหล่อมากเลยแต่ไม่รู้ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปได้ไง
อ้วนแก่ด
โอ้กล้องสั่น
ไม่ต้องตอบเอง
นี่นะ เล่นแบดเล่นแบดงวดหน้านะ
ำเฮ้ย ใช่มึงมึงจะเอาให้ได้ใช่ไหมพี่
อย่าลืมนะ
ฮะ
หวดหนักๆ
เตรียมรับลูกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาอยู่ข้างพี่แขกแล้วกัน
พรุ่งนี้
ตก ตกลงแขกเล่นเรื่องอะไร
คุณจะได้ไม่โดน
หลายเรื่องหลายเรื่อง
นี่
เอาเอาที่รู้จักอ่ะไอยอพระกิจเล่นป่ะ
อีคิวซัง
จำไม่ได้นะ
นี่เขาเล่นเขาเล่นจริงนะ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แบบเป็นอะไรขนาดนั้น
ของช่องเจ็ดเหรอช่องเจ็ดเหรอ
เออ
ผมแค่ไปเดินผ่านฉากเขาเฉย
ไปเดินผ่านได้ได้แต่งตัวจากวงวงขนาดนั้นน่ะ
อ๋อ นี่คนหล่อๆให้เดินผ่านฉาก
ได้ใส่รองเท้างอนๆป่ะรองเท้างอนๆอ่ะ
ๆเขาเรียกรองเท้าเทพ
รองเท้างอนๆเนี่ยกระโดดพวกเหาะได้เลยอ่ะ
รองเท้าเทพรองเท้าเทพเดินจริงกันแล้วเดินจริงลำบากลำบากแข็งแข็ง
รองเท้า
นี่ฉันเอาลงเพจเลยนะ
ฮะ บ้าไปแล้วจะเอาเอาลงทำไมเนี่ย
เออฉันเอารูปเธอไปลงฉันไม่รู้จะลงอะไรฉันก็บอกเนี่ยเอ้ยเขาเคยเล่นอะไรนะละคร
เอารูปสมัยก่อนส่งไว้หน่อยดิเขาจะได้คนดูเขาจะได้นึกออกว่าอ๋อ
เออ เนี่ยเออเนี่ยโอ้โหเทพเจ้าทอ้
โอ ยเปลี่ยนไปเยอะเลย
สายฟ้าเคยเป็นขวานฟ้าหน้าดำมาก่อนอะไรเงี้ย
เปลี่ยนไปเยอะเลย
ไม่มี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 
ปัจจุบัน
สงสารไม่อยากเสริมอะไรมาก
กูอยากเข้ากล้องด้วย
เออ
นี่สงสารเลยไม่อยากเสริม
เนี่ยค่ะเดี๋ยว
เหมือนเอามาเผาอ่ะ เหมือนเหมือนเอามาประจาน พระทินวงศ์ของ
โอเค
คือจะเรียกคือจะเรียกว่าโปรโมท
เรา
นะ เรียกว่าประจานมากกว่าเป็นเพจเป็นเพจแบบประจานอะไรเงี้ย
ก็นี่ไง นี่ไงสินสินค้าพี่กิฟเราก็รีวิวให้จนถล่มทลายแล้วอ่ะเนี่ยอันนี้เราก็จะช่วยกันแบบโปรโมทแบบ
อ๋อ
เออ
เออเออเออ
เผื่อจะได้งานเข้า ตูมตูมเงี้ย
Cheese Day every day
อย่าลืมนะอย่าลืม
เห็นไหม <laughs> ฝากกด
พุดดิ้งพุดดิ้งมะพร้าวอร่อยมากเลย Cheese Day Every Day
อ่าโอเคอ่ะ เอออ่ะอันนี้ของจริงนี่ของ
เออ
สั่งได้เลยครับพิมพ์
ของจริง
สั่ง
อ่ะ
เข้าไปไลน์แอด
ได้แล้วนะ
อ่ะแอดแอดใครแอด
ไลน์แอด
อ่ะฮะ
ใคร
แอดอะไร
เออก็
ชีสเค้ก everyday
ชีสชีส Cheese Day Every Day
Cheese Day Every Day เดี๋ยวจะพิมพ์ให้เดี๋ยวจะพิมพ์ให้
เออเออ เออ
Cheese Day Every Day แต่ลงเพจนะ
ใช่
add add ไปแล้วเจอเลยใช่ไหม
ฮะ ยัง
นี่แขกแขกถ่าย
<laughs> เจอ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 เดี๋ยวทำ
แขกถ่ายรูปรูปส่งมาแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาประกอบไว้ให้
ได้เลย
ช่วยโปรโมท
ครับ
เออโอเค
มี story มี story มะพร้าว
รับรองถล่มทลาย
มะพร้าวเนี่ยเรามาจากราชบุรี
โอ้
โอ้
ว้าว
ว้าว
นะ เอามาจากมาจากราชบุรี
เออแล้วไงอีกเออ
เออมีอะไรพิเศษอีก
จากราชบุรี
จริงๆจริงๆจริงๆมี story มี
แล้วกล่องนี้ก็ใช้กล่องอย่างดีกล่องสั่งมาจากปารีส
ขอบทองด้วย
ขอบทอง
กล่องเนี่ย
ฝาทองคำ
มี story เหมือนกันกล่องเนี่ย
อ่า อ่า
ตื่นก่อนตื่นก่อน ดูสลึมสลือมาก นี่
ง่วงง่วง
ดึงไว้ให้สั่งสั่งง่วง
เออ เออเขาง่วงค่ะเขาทำงานหนัก
เฮ้ยกล่องขนาดกระปุกใส่นี่มี story
เออว่าไง
เออ
ซื้อมาผิด
โอเคจบเลยกู กูก็หลงฝัน
ทีแรกกูสั่งทีแรกกูสั่งฝาขาว ไม่ส่งฝาทอง
โอ้
แล้วเมียเมียอยากได้ฝาทอง
เออ
อ่าโอเคจบ
อ้าว
เออ
เออโอเคพอละ ขอให้ขายดิ
แค่นี้แค่นี้แค่นี้กูก็เบิร์นแล้ว
ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ
ครับ
อ่าฝากฝากร้าน
ฝากร้านด้วยครับฝากร้านด้วย
อ่าฝากร้านค่ะ
ฝากร้านฝากร้าน
แล้ว
มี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 ขายการเด้นครับขายการเด้น
จะเปิดเหรอคะ
ขายต้นไม้ครับ
อ๋อ
ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้
ทำไงทำไง
ชาวบ้าน
ก็สั่งได้สั่งได้สั่งได้
เอาไป เดี๋ยวแถวไหน
พวกเฟิร์น
ถามก็ตอบไปที่กูเนี่ย
พวกเฟิร์นต่างๆ
จะรู้ไหมไม่รู้เลยแถวไหน
พวกกระเช้าสีดาพวกกระเช้าชายผ้าม่านอะไรเงี้ย
เออแถวไหนแถวไหนยังไม่บอกสถาน
นะ ไม่บอกไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์สดขาย
โอเค เอาอันนี้ก่อนก่อนโอเคแม่งแม่ง
ไม่บอกไม่บอกไปไปไม่ถูกเลย ตกข่าว
เฮ้ยเอาอยู่อยู่อยู่
ไม่ต้องดีกว่ามั้ง
พูดเล่น
เออพอละ
พูดเล่นพูดเล่นเออ
พอแล้วเป็นเต็มเป็น